วันนี้นะคะอยู่กับทรายนะคะ เช่นเคยที่โชว์รูมตี๋รถสวยนะคะ รถยนต์มือสองคลองสองธัญบุรีนั่นเองนะจ๊ะ วันนี้มาส่งมอบนะคะ Toyota Revo นะคะ รถสวยไหมคะพี่รัฐ
สวยมากครับ
อ่าคันนี้นะคะ ราคาเน็ตเลย ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ วันนี้รับโปรโมชั่นอะไรกลับบ้านคะพี่รัฐ
โปรโมชั่นสองหมื่นบาทครับกลับบ้าน
โอ้ยได้เงินสด สองหมื่น บาทกลับบ้านเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
โอนเข้าบัญชีไปเลยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเคสเนี้ยซื้อคนเดียวเท่านั้นเลยนะคะ
ครับ
ขออนุญาตสอบถามพี่รัฐเลยละกันประกอบอาชีพอะไรคะพี่
เอ้ขับรถรับจ้างครับ
อ่า ก็คือจะมีเอกสารการรับเงินเดือนเป็น
ใช่เป็น
สลิปเงินเดือน
ครับเป็น
อ่า เป็นพนักงานนั่นแหละถูกไหมค่ะ
ครับผมครับ
ก็ใครฟังอยู่นะคะ ฟังดีๆเลยนะคะ เอกสารที่พี่รัฐเตรียมมายื่นเนี่ยก็จะมีบัตรประชาชนเนาะ
บัตรประชาชน
ทะเบียนบ้าน
ครับ
สลิปเงินเดือน statement ต้องต้องถามอย่างนี้ค่ะว่าอนุมัติไวไหมคะพี่
อนุมัติไวครับ
อนุมัติไวสามวันทำการเท่านั้น ถูกไหม
ครับผม
ยื่นเรื่องวันอังคารนะคะ วันนี้วันศุกร์มาส่งมอบรถกันนะคะตัวรถเนี่ยเตรียมความพร้อมนะคะ
ใช่
แล้วก็รถสวยมากคันนี้ต้องบอกเลยถูกใจมากน้อยแค่ไหนพี่
ถูกใจมากครับเยี่ยมเลยครับ
เยี่ยมเลยนะคะอันนี้เนี่ยทางโชว์รูมของเราค่ะพี่รัฐมีการรับประกันระบุชัดเจนในสัญญาเลยวันนี้ที่เรานั่งทำสัญญากัน
ครับผม
อันนี้สร้างความมั่นใจแล้วก็มีผลต่อการตัดสินใจที่ต้องมาซื้อรถที่โชว์รูมตี๋รถสวยมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
อันนี้รู้จักมาจากเพจด้วย
ครับผม
ติดตามรีวิวแบบนี้อยู่ใช่ไหม
ติดตามรีวิวครับ
อ่า ก็เลยแบบเฮ้ยต้องดูแล้วต้องเข้ามาแล้ว
ครับผม
น่ารักมากๆนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะมาส่งมอบรถรับเงินสดกลับบ้าน สองหมื่น แบบพี่วิรัตแบบนี้นะคะ คอมเมนต์เบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือโทรสอบถามเจ้าตัวได้เลย เดี๋ยวขออนุญาตขอเบอร์พี่รัตไว้นิดนึง เผื่อคนทางบ้านเขาดูอยู่แล้วเขาอยากจะเตรียมตัวว่าเฮ้ยเราต้องใช้เอกสารอะไรบ้างออกได้จริงไหมนะคะ เดี๋ยวขอเบอร์ไว้นิดนึงค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งสองสามศูนย์สามหนึ่งเจ็ดครับ
อ่าสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะมาส่งมอบรถแบบนี้นะคะ รับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ กระซิบบอกเลยเคสพี่วิรัตไม่มีเครดิตด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ประวัติใสๆนะจ๊ะย้ำเลยนะคะ พนักงานบริษัทประวัติใสซื้อคนเดียวไม่ค้ำ
ครับ
รับรถกลับบ้านเลยจัดราคารถ ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน อนุมัติฟรีดาวน์รับเงิน สองหมื่น
ใช่
น่ารักมากๆ ยังไงวันนี้ทรายกับพี่วิรัตเดี๋ยวขอตัวส่งมอบรถเพิ่มเติมนะคะ ยังไงวันนี้ขอตัวก่อนจ้า สวัสดีค่ะ